กลับมาแล้วกับภาพจริงคนจริง เรื่องนี้ไปดูเรื่องสนุกสนุกในวันน้ำท่วม
สวัสดีครับ ผมชื่อการนิธิมิสิริที่เพชรบุรีมีฝนตกหนักมาก เป็นเหตุทำให้น้ำท่วมถนนระบายไม่ทัน
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่เพชรบุรีน้ำท่วมสูงมากรถเล็กนี่ผ่านไม่ได้เหลือแต่รถใหญ่เท่านั้นครับที่ผ่านได้อ่ะดูสิครับมีแต่รถใหญ่ รถเล็กเนี่ยไม่มีทางผ่านได้อยู่แล้ว เฮ้ยเสียงอะไรเสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนมาน้ำท่วมขนาดเนี้ยมอเตอร์ไซค์มันวิ่งไม่ได้อยู่แล้ว นั่นมันมาจริงด้วยเฮ้ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แต่เป็นเจ็ตสกี เจ็ตสกีครับคุณผู้ชมมีเจ็ตสกีมาขี่บนถนนจริงๆด้วยโอ้โห แกถือโอกาสที่น้ำท่วมครับเอาเจ็ตสกีมาขี่เล่นซะเลย โอ้โห สนุกใหญ่เลยไม่เกรงใจรถที่มันติดกันอยู่บ้างเลยนะเนี่ย แหมขี่มาอย่างนี้นะไปข้างหน้านะขอให้เจอลูกเด้งตื้นๆอ๋อเหรอข้างหน้ามีลูกเด้งเหรอเนี่ยงั้นผมกลับ นั่นสนุกเลย ดูเด้แม่น้ำลำคลองมีตั้งเยอะแยะไม่ไปเล่นนะดันมาเล่นบนถนนหลวงแบบนี้มันหยามกันชัดๆ ดูดูดู น่ะสนุกใหญ่เลยเฮ้ย อิจฉาเว้ย มันก็ล่ะ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
รถวิ่งไม่ได้จอดติดสนิทเลย จู่ๆก็มีคนนำเจ็ตสกีออกมาขี่บนถนนซะอย่างนั้น ขี่ไปขี่มาไม่สนใจใครเลย
น้องเขาคงถือกติที่ว่าที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็มีเจ็ตสกีได้
ขอขอบคุณคุณการนิธิมีสิริจังหวัดเพชรบุรีเรื่องเล่นเจ็ตสกีบนถนน